ดู ดู ดูเธอดำ ดู ดู ดูเธอดำ
ก็เลือกไม่ได้ที่เกิดมาดำพ่อแม่เขาทำให้มาแบบนี้ เชื้อสายอินเทนก็ไม่มีมีแต่ของดีที่เป็นของดำ เลือกได้แล้วที่จะสวยไม่ต้องขาวมวยแบบพึ่งเคมี ครีมทาหน้าแดงสปาฉันดีแบบในทีวีไม่เคยสนใจ จะเด่นจะดังแบบดำๆให้ดู จะทำให้รู้ฉันเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ หน้าตาคมคำไม่ต้องออกครีมใดๆ สวยจากข้างในไม่ต้องฟอกขาวสักวันจะเป็นซุปเปอร์โมเดลหุ่นสัดองเอวก็พอได้อยู่ ไม่ต้องแต่งเติมของเดิมก็น่าดู สไตล์แบบหนูแบบนางสาวไทย พ่อแม่ก็เป็นคนไทย whitening ไหนๆคงไม่ขาวกว่านี้ 7 วันเห็นผลทันทีสรรพคุณแบบนี้รับรองหน้าระบม ญี่ปุ่นเกาหลีแมลงสวยแบบแพงๆฉันไม่นิยม ถึงจะดำแต่ก็น่าชมไม่ต้องผสมสารฟอกเคมี จะเด่นจะดังแบบดำๆให้ดู จะทำให้รู้ฉันเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ หน้าตาคมคำไม่ต้องออกครีมใดๆ สวยจากข้างใน ไม่ต้องฟอกขาวสักวันจะเป็นซุปเปอร์โมเดลหุ่นสัดองเอวก็พอได้อยู่ ไม่ต้องแต่งเติมเติมก็น่าดู สไตล์แบบหนูแบบนางสาวไทย ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทีม Cosmetic Girl ด้วยนะคะ
เชิญบนเวทีก่อน ครับเชิญบนเวทีก่อนนะครับ
จากกองควบคุมเครื่องสำอางนะคะ
กลุ่มควบคุมเครื่องสำอางนะครับ
เป็นกลุ่มควบคุมเครื่องสำอางนะคะเดี๋ยวเชิญบนเวทีเลย
รับมาลัยโอ้นี่มาลัยจริงๆเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เต็มที่เลยวันนี้กองเชียร์ของเรา
นี่มาลัยสดเลยนะนี่เหมือนกับไป อะไรนะเขาเรียกว่าถ้าอยู่ศาลพระภูมิก็ไปไหว้ตรงนั้นเลยเนี่ย ศาลตาศาลยายเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่าค่ะพี่เจี๊ยบนะคะให้แนะนำตัวกันแต่ละคนก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ แนะนำตัวเองนิดหนึ่งเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลย2 นาทีกว่าเองนะเหนื่อยมากเลย แนะนำตัวเองนิดนึงก่อนครับ
ค่ะ ชื่อจิรพรพลขันนะคะ อยู่กลุ่มควบคุมเครื่องสำอางชื่อเล่นชื่อเอค่ะ
เอก ชื่อเอกนะครับ
เอค่ะเอ
ชื่อเอ๋
เอนะครับ
เอ
นะคะอ่ะ
เอ
ท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสวัยจิตสืบอาสานะคะ ชื่อเล่นว่าปุ้งค่ะ
คุณปุ้มนะคะ ท่านนี้ล่ะคะ
ครับ
ค่ะ ชื่อพรพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปูค่ะ
ชื่อปูนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดารินพรค่ะ ดารินพรวงหาริมาชื่อเล่นชื่อน้องหมวยค่ะ
น้องหมวยโอ้โหชื่อเพราะงั้นเลยนะครับแต่ว่าเห็นเมื่อสักครู่นะ น้องปูนี่โอ้โหตอนสะบัดนี่ยิ่งกว่าเพื่อนเลยนะใครเห็นเหมือนผมเราไม่รู้นะไปข้างล่างสะบัดรองเท้าหลุดเลยอ่ะ